นี่ครับ ห้องพักแรงงานไทยในไต้หวันนะครับผม นี่คือที่พักครับ อันนี้ของพวกผมพักในโรงงานนะครับ เป็นโรงงานครอบครัว พักกันอยู่สี่คนครับ อันนั้นเตียงพี่ที่ทำงานกับผมครับ อันนี้เตียงผม จะรกๆหน่อยนะครับผม อันนี้ตู้เสื้อผ้าของใครของมันครับผม อันนี้พี่คนหนึ่งครับ เตียงของพี่ที่อยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่ง เราจะมารีวิวห้องพักกันนะครับ อันนี้เป็นมุมแต่งตัวครับ เป็นมุมแต่งตัวตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ เป็นมุมแต่งตัว เพิ่งเลิกงานกันครับผม เลิกงานห้าโมงวันนี้ไม่มีโอ นี่ครับ ห้องพักแรงงานไทยในไต้หวันครับผม นี่ครับ มีแต่คนไทยอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ที่ทำกับข้าวที่กินข้าว